สวัสดีค่ะ วันนี้มีที่ดินสวนผสม มานำเสนอนะคะ พร้อมบ้านในที่ดินหนึ่งหลังค่ะ เป็นบ้านปูนชั้นเดียวนะคะ บริเวณรอบๆบ้านนะคะ จะเป็นสวนผสมค่ะ ปลูกทุเรียนนะคะ ตัวบ้านขนาด สาม ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำค่ะ ตัวบ้านยังสภาพดีนะคะ รอบๆตัวบ้านก็จะปลูกทุเรียน ชะอม มะยงชิด เงาะ มังคุดนะคะ ผลไม้ให้ผลผลิตแล้วทั้งหมดค่ะ อันนี้เป็นด้านหลังบ้านนะคะ ด้านข้างตัวบ้านค่ะ ทุเรียนอายุประมาณ สิบ ปีนะคะ มี เก้า ต้นค่ะ แล้วก็รุ่นๆประมาณ สามถึงสี่ ปีอีกประมาณ สิบ ต้นค่ะ ที่ดินตั้งอยู่ในชุมชนหมู่บ้านนะคะ มีเพื่อนบ้านไม่เปี่ยวค่ะ สามารถอยู่อาศัยทำสวนยามเกษียณได้สบายๆเลยค่ะ บรรยากาศดีเงียบสงบนะคะ เหมาะกับการพักผ่อนอยู่อาศัยค่ะ อันนี้ต้นเงาะค่ะ ให้ผลผลิตแล้วทั้งหมดนะคะ แปลงนี้ถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวค่ะ เนื้อที่ขนาด หนึ่ง ไร่ สอง งาน สามสิบเก้า ตารางวา เจ้าของขายเพียง สองล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทนะคะ และที่สำคัญสามารถยื่นกู้ได้ค่ะ อ้อมเดินเรื่องกู้ให้ฟรีนะคะ ดูแลกันดีๆ ยาวๆ จนจบถึงวันโอนเลยค่ะ หากท่านใดสนใจโทรสอบถามหรืออยากนัดชม สามารถติดต่อได้เบอร์โทรตามที่แจ้งไว้ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ